นี่ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงงานช้างแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับผมเนี่ยน้องรถถังอยู่นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรา กำลังจะพาน้องเปาเปาไปงานช้างครับ น้องรถถังอยู่นี่ครับ นี่ครับเป็นรถ เอ่อที่จะพาน้องเปาเปาไปงานช้างครับนี่ครับ นี่ เราได้ลงแม็กแล้วก็ทำสี แล้วก็ทำป้ายให้น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่ มีรูปน้องเปาเปาแล้วก็น้องรถถัง ป้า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 เดี๋ยวไปขึ้นกินป้า คุณพ่อจะพาหนูไปงานช้างใช่ไหมคะ ใช่ครับผม ไปงานช้าง อ้าวขึ้นไปเลย นี่ครับผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
เตะมาไปรอบเราต้องมาสวัสดิ์หรอ
นี่ครับ ขึ้นรถสองสามรอบละ ส่วนน้องรถถังอยู่นี่ครับน้องรถถังอยู่นี่นี่นี่น้องรถถัง นี่น้องรถถังอยู่นี่ครับผม ติดโบให้น้องสองอันครับผมด้านซ้ายกับด้านขวา นี่ครับ ไปงานช้างใช่ไหมครับคุณพ่อ ใช่ครับผมไปงานช้างกันครับ นี่ อ้าวให้น้องกินกล้วยก่อน สวยไหมครับผมนี่ครับรถเทรลเลอร์ของเราครับนี่ รถพ่วงที่เราจะพาน้องไปงานช้างครับ รถถังเขาอยู่ข้างข้างหน้านะคะน้องเปาเปาอยู่ข้างหลังนะคะ น้องเปาเปาจะได้นี่ฮะจะได้แบบ น้องเปาเปาจะได้แบบ จะได้สะดวกในการขยับตัวนะครับผม
วันเย็นมาคุยฮะ วันเย็นมาคุยฮะเนาะ
นี่ครับเรามีหญ้าไปให้น้องด้วยครับหนึ่งคันรถแล้วก็มีกล้วยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ นี่ฮะเราจะรัดเราจะรัดเชือกนี่ครับ เวลาออกตัวน้อง อ่า จะได้เป็นสปริงครับผมจะได้ไม่เจ็บนี่ครับ เราจะมี เราจะมีที่กั้นสองชั้นครับผม ส่วนยางแล้วก็ล้อเราเปลี่ยนลงมาใหม่นะครับ
ว้าว
ใช้เวลาเดินทางไกลไหมคุณพ่อ ก็ประมาณห้าสิบโลครับผม ประมาณห้าสิบโลครับ รถถังอยู่นี่ครับผมรถถังไปด้วยครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะ มาหาน้องรถถังก็ มาได้ครับนี่น้องรถถัง นอนอยู่ข้างหน้าครับ ให้น้องรถถังอยู่ให้น้องเปาเปาอยู่ข้างหลัง พาน้องเปาไปกันเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับผมน้องรถถังอยู่นี่ครับนอนเล่นอยู่นี่ครับผมสนุกเลยครับนี่ นี่ นี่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 น้องรถถังอยู่นี่ โอ้สบายเลยน้องพี่เปาเปานี่น้องรถถังก็นอนอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผม พอดีน้องเปาเปา อ่า สมัครไม่ทันครับผมพอดีโควต้าเต็มครับผมน้องอยู่ไกลจากเพื่อนๆครับ วันนี้พาน้องเปาเปาไปหาเพื่อนๆแล้วก็ เอ่อไปให้ เอฟ ซี ได้พบปะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับน้องเปาเปาครับวันนี้ เราไปร่วมงานช้างครับไปร่วมกับเขาเฉยๆครับ นี่ฮะ ไม่มีค่าตอบแทนกับเขาครับผมไปร่วมเฉยๆครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาน้องเปาเดินทางเลยครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะนั่งเดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ข้างหลังครับเนี่ยผมจะนั่งอยู่ข้างหลังกับพี่ควานเขาครับ แล้วก็ให้น้องรถถังอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับ เราจะใช้ความเร็วประมาณไม่เกินหกสิบกิโลเมตรครับนี่ครับเพื่อ ความปลอดภัยครับผม เรา เอ่อจากอำเภอสังขะไปสุรินทร์ก็ประมาณ สี่ห้าสิบโลครับ สี่ห้าสิบโลก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผมโอเค พร้อมแล้วครับผมอ้าวไปเลย นี่ครับผมไปแล้วครับผม ไปเลยนี่ เดินทางไปงานช้าง ไปแล้วนี่ ครับ พี่เปาพี่เปาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนี่ครับเอารถถังข้ามไว้ครับผม นี่เดี๋ยวค่อยกินพี่เปาเดี๋ยวค่อยกิน สวัสดีครับผมน้องรถถังสวัสดีครับ น้องเปาอยู่ข้างหลังครับ โอ้สบายเลย นอนดีกว่า นอนดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงน้องช้างแล้วครับ ถึงแล้วครับผมเนี่ยน้องรถถังอยู่นี่ครับ กินกินเยอะๆนะพี่เปากินเยอะๆนะน้องรถถังบอก เนี่ย เราได้ขนเสบียงไปให้น้องเปาด้วยครับนี่ครับมีหญ้าแล้วก็มี วันนี้น้องรถถังไปด้วยครับ นี่ครับ วันนี้น้องเปาเปาก็ได้มาถึงที่ลานแสดงช้างเรียบร้อยแล้วครับผม สนามครับผม อยู่ข้างหลังครับนี่ครับ อยู่ข้างหลังละอ่าสนามแสดงช้างครับนี่ นี่ฮะ อันนี้ได้แม่แม่เลี้ยงอย่างดีเลยครับผม ถือว่าโชคดีของน้องเปาเปาครับนี่ น้องเปาเปามาถึงเมื่อคืนครับผม ช่วงเวลาประมาณห้าโมงครับ อยู่ อยู่ด้วยกันกับอะไรนะฮะอาจอยเหรอครับนี่ จอยนักเรียนคานลังครับนี่ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะมาเยี่ยมน้องเปาเปาก็มาได้เลยครับผม อยู่หลังสนามแสดงช้างครับ จะมีบ้านสาม จะมีบ้านสามหลังครับผม น้องเปาเปาจะอยู่หลังตรงกลางครับ นี่ฮะ เช้านี้เราไม่ได้ อาบน้ำให้น้องเปาเปาครับ เรา ติดโบให้น้องแล้วครับ ซักแห้งๆเลยครับนี่ แต่งตัวเบาๆครับ ติดโบสองอันแล้วก็ใส่ ใส่ต่างหูครับ ไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าเมื่อเช้าตอนเช้าอากาศเย็นครับนี่ฮะ ตัว เอฟ ซี คิดถึงครับผมก็เลย ติดโบแล้วก็ ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทาง เอฟ ซี ได้ดูก่อน น้องง่วงครับ พอดีว่า เป็นครั้งแรกของน้องเปาเปาในรอบหนึ่งปีครับผม ที่ได้มาเจอเพื่อนๆครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ อ่า น้องได้ สัมผัสบริเวณลานแสดงครับผม สนามแสดงครับนี่ เสียงดนตรีเสียงก็เถิดดังไปหน่อยครับเมื่อคืน ก็เลยทำให้น้องเปาเปายังไม่ได้พักผ่อนครับ เราอยู่กับอาจอยนักเลงคานหลังครับนี่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ จอยเอ้ย
ช้างแฝดช้างแฝด
ช้างแฝดครับผม จอยนี่หัวเหลือมมากๆเลยครับผม
ถ้าเปาถ้าเปาอยู่ด้วยไม่นานสักพักเปาก็จะหัวเหลือมมากๆนะผมก็จะ
ผมก็จะหายแล้วก็ ไม่ได้ติดโบครับ เพราะว่าไม่มีอะไรไปติด นะฮะน้องเปาได้มาอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ครับ จอยครับบอกจอย ช้างทุกตัวเขาก็จะระวังตัวเองครับ เพราะว่า ถ้า ไม่คุ้นเคยหรือไม่สนิทกับเขานี่เขาก็จะ ยังไง เขาก็ห่วงตัวเองครับผม นะครับน้องเปาของเราง่วงแล้ว นี่ครับเพื่อนๆเยอะแล้วครับผมเพื่อนน้องเปาเต็มเลยครับนุ่น ครับ นี่ครับสนามแสดงอยู่ตรงนี้ครับผมสำหรับใครที่มาหาน้องเปาก็นี่ครับ นี่ฮะบ้านไม้สามหลังครับ เป็นไงบ้างพี่เปาเป็นไงบ้าง นี่ครับ ดูเขาถามกันแล้วดูเขาถามกันแล้ว อย่าไปดึงตังหูกับโบนะ <laughs>
อย่านะลูก แม่ไม่มีเงินซื้อให้เขานะลูก
อืมพลอยอย่างแพงนั่นน่ะ
เพชรเหลือมากมากพี่เด้อลูก
เหลือมมากๆนั่น โอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพี่เปาเป็นไงบ้างคะ โอ้ยเขาเป็นผู้ชายครับผมเป็นไงบ้างครับผม น้องเปาง่วงนอนแล้วครับเพราะว่า เป็นครั้งแรกของน้องครับนี่ครับ ครั้งแรกในรอบหนึ่งปีครับที่มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ ครั้งแรกของชีวิตครับผมที่ มาเจอเสียงดนตรีคอนเสิร์ตประมาณนี้ครับ น้องง่วงแล้วครับผมเดี๋ยวสักพัก แต่ปกติน้องน้องก็จะชอบนอนตอนกลางวันครับ นะครับ เดี๋ยวพามาดูโบกับต่างหูน้องใกล้ๆครับนี่ฮะ วันนี้เราแต่งเบาๆครับผมโบสองอันครับนี่แล้วก็ต่างหู นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวสักพักเราจะให้น้องได้พักผ่อนครับนี่ครับเพราะว่าน้องปอจะติดนอนตอนกลางวันครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะ ปรับตัวได้ครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็น่าจะตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม